เป็นไรไม่โป๊ะ
โอ้ย
ผู้ชายเหรอ
ครับผม
<laughs> โอ้ยเต็ม
ไม่ใช่ผู้หญิง
ไอ้หมอไม่หายนะกัปตัน
แล้วว่ะ
หืม
ต้องถอด
ต้องถอดเหรอ
เอ้ยเต็มแล้ว memory เต็มแล้ว
เออ จริง พี่รักษาคนพี่ก็ถอด
นวดกล้ามเนื้อเฉยๆนะคะนวด
ไม่เดี๋
เออ
กล้ามเนื้อให้ผ่อนคลายเฉยๆค่ะ
ยวเขาจะเห็นซิกแพคผม
ไหน
กลัวจะเห็นซิกแพคเลยซิกแพค
อ๋อ
กลัวเห็นซิกแพคกว่าย้ายซิกแพคเขาแห้งหลายนะยายเนาะ
ตอนนี้กัปตันนะครับทุกคนก็ มีอาการ
เต็มแล้ว memory card เจ้า
เจ็บแป๊บๆตรงหน้าอกด้านซ้าย1
เออเก็บแค่นั้นแหละ
ถึง 10เนี่ยอยู่ระดับไหน อาการเจ็บ
ขึ้นไรให้ค่อยหน่อย
ตอนแรกมันเจ็บ 10เลยแหละ
ต่อ ขึ้นไรค่อยหน่อย
อ๋อ
ตอนแรกอะนะ
แล้วยังไงเจ้าไม่ได้ขาตั้งมา
เนาะ
ไม่เป็นไรก็วางไว้เฉย
ตอนนี้ก็พอๆอยู่นะอยู่ที่ระดับ5 ได้ไหม
วางไว้มุมไหนก็ได้
ใช่
เด็ก
ตอนแรกพูดไม่ออกเลยตอนแรกอะ
อ๋อ
เพราะว่าไลฟ์เมื่อกี้นี่ยายก็ติดเหลืองมันติดรถสองเหลืองผูก
ไม่ติดเหลืองรถนวดไม่ติดหรอกเพราะว่า
สงสัยมันจะเป็นที่เส้นนี่แหละเพราะเส้นเวลาพี่หนูนาจับตรงนี้มันจะออกแป๊บๆอยู่
บางคนจะติดแต่
มาดูเนาะ
กล้ามเนื้อน่าจะอักเสบนะ
นวดกล้ามเนื้อให้ผ่อนคลายค่ะ ถ้ามันบวมแดงเยอะ ไปหาหมอนะถ้าบวมแดงนะ
โอ้กล้ามเนื้อก็ไม่มีมีแต่ไขมันนะเนี่ย
เอาเหรอไขมันเหรอ
เออ
ถ้าบวมแดงต้องกลับไปหาหมอเด้อ
ครับ
เออ
ถ้ามีการบวมแดง
พุงก็เริ่มมีแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรเพราะว่า
แสดงว่าไม่ค่อยออกกำลังกายนะ
มันไม่มีคนที่จะอัน
ไม่มีพุงเหรอ
อ๋อไม่ค่อยเดี๋ยวก็มีนะฮะ
นี้
แถวนี้เลยเจ็บ
<laughs> ก็ค่อยๆนะกัปตันเราก็อายุก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันต้องออกกำลังกายบ้างนะถ้าไม่ค่อยออกกำลังกายจะเป็นเหมือนพี่นะฮะ นะ
ใส่แมสทุกคนแต่ใส่อยู่ในคางค่ะ
ใช่เลยครับ
ยายก็เลยไม่ใส่เพราะว่ามันไม่มีคนนอกมีแต่คนกันเองอยู่
น่าจะเป็นเส้นตรงนี้แหละตรงนี้แหละมันเจ็บ
ด้วยกันทุกวันนะคะ
อ่ะกัปตันเป็นอะไรครับทุกคน
บางทีมันจะลงมาถึงท้อง
อยู่ๆก็ปวดนะ
จะล้าวมาถึงท้องล้าวแรกๆมันจะแถวๆนี้ก่อน ผ่อนคลาย
อยู่ๆก็ปวดนะปวดขึ้นมานะครับทุกคน
แจ้งเตือน
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อไม่ให้มันรัดมากเกินไป
ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะทำไมไม่ขึ้นแจ้งเตือนวะกัปตัน
หืม
ของยาย FC บอก
โอ้ร้อนเลยทีนี้เจอสเปรย์พี่มานาเข้าไป
เดี๋ยวก็ดีเนี่ย ร้อนเป็นลมนะฮะ นะแล้วก็เย็นก็เป็น
ร้อนเป็นลมผมเป็นยาเหรอ
นี่แหละเส้นนี้มันจะมาตรงนี้แหละมัน
ร้อนเป็นลม
จะแป๊บๆอยู่
หายไปหายไปดีขึ้นนะเราก็
ผมเป็นยา
บอกแล้วว่าแล้วแต่ว่าชนะแล้ว
เอาใจช่วยกัปตันนะครับทุกคน จากการที่อยู่ก็เป็นเนาะคนเรา
พากันร้องเพลง มันก็เลยไปจุกอยู่ใน
นะอย่างผมอย่าง
ปลายนิ้ว
ใต้
แอดที่
มันจะมา
รักแร้
ผ่านมาจามไป2
โดนเส้นนี้อยู่
ครั้งก็ปวดหลังขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่ก็โรคภัยไข้เจ็บผมจะเป็นก็เป็นนะครับผมอ่ะเป็นแล้วก็ดูแลกันไปรักษากันไปครับผม
ดูแลกันค่ะ
ก็
ดูแลสุขภาพ
ฮะ
ถ้าเป็นเราก็สุขภาพกายใช่ไหมถ้าเป็นหมอหนุ่มก็สุขภาพกาย
เอา
เออ
จิตใจใช่ไหม
อ่ะลองนวดไปก่อนถ้าไม่ดีขึ้นก็ไปหาหมอ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็ประมาณนั้น
น้องกัปตันเป็นอะไร
ฟังอาการไปก่อน
ได้ใช้ตัวช่วยเนี่ย
มันเจ็บแป๊บๆครับ
ใช้แรงแขน ใช้แรงแขนเนาะ ดีนะได้ยาคุณมานาสมุนไพรนะคะฮาร์เบอร์
เฮอร์เบิลนะ
วันนั้นก็เคยเจ็บ
มานา
สเปรย์สมุนไพรแก้ปวดเมื่อยนะ
แล้วเจ็บแป๊บๆยกก็ไม่ขึ้นอ่ะย่ามีนวดให้ดังก๊อกเลยหายเลย
สามัญประจำบ้านนะครับ
หอมหอมหอมอ่อนๆนะคะ
นี่แหละครับผม
กล้ามเนื้ออักเสบเหรอครับ
เมื่อยเฉยๆค่ะเมื่อยจากการทำงาน
จะเอายาคลายกล้ามเนื้อไหมที่บ้านก็มีจะเอามากินทั้งเม็ดสองเม็ดไหมสักแผงไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนเย็นก็กลับไปแวะ
ให้มันอยู่อย่างนี้
ยาคุณมานา
ซื้อที่บ้าน
สักชั่วโมงก่อนเนาะ
หอมหอม
ให้อย่าเพิ่งไปล้างออกเด้อ
ครับผม ครับ
สักชั่วโมงก่อน
อ่ะก็ปกติการรักษาก็ต้องรักษาจากภายนอกภายในด้วยเนาะกินยาด้วยแล้วก็ใช้สมุนไพรด้วยนะครับ
ไม่ตอนแรกมันก็ดีๆอยู่เนาะ
เมื่อยไร
เออดีๆอยู่
เราก็นั่งคุยกันดีๆอยู่
นั่งคุยกันดีๆอยู่ แต่อย่างว่าคุยไปกันมามันจะเป็นก็เป็นอะ
มันจะเจ็บแถวนี้แหละมันเส้นมันจะมาอย่างนี้มาข้างหน้าเส้นหน้า
ครับ นี่เส้นตัวนี้แหละมันมาออกนี่เลย
ช่วงนี้ก็พักผ่อนน่าจะพักผ่อน
เส้นตัวหน้า
น้อยเปล่า
พักผ่อน
ยาย
เพราะว่าเดิน
เยอะอยู่ครับ
ยาย
ทางกลับบ้านระยะทางไกลไง
รับเอาขี้ใครไปขายไหม ปั่นขี้ใครขาย
ครับที่ใครเยอะ
ปกติ
กัปตันพักผ่อนน้อยเพราะทำการบ้าน
เนี่ย
กัปตันขี้ไข่
เยอะเกินไปหรือเปล่า
โอ้โห
เป็นประเด็นนี้
ปันขี้ไข่ไก่
ปกติพักอยู่เต่างอยใช่ไหม
มีรถรับเก็บตุ๊กแกจิ้งจกได้ไหม
กัปตันทำกันบ้านจริงๆเลย
เออ
บ้านใช้บุญไง
เออ
ไปทำงานบ้านสายบุญมา
ก็ไม่ได้ทำเยอะครับไม่ได้ทำเยอะทำเรื่อย
นะ ปกติพระเช่าบ้านอยู่เต่างอยใช่ไหม
ๆแต่ก่อนอ่ะใช่อยู่
แต่นี้ไปพักอยู่ที่
ธาตุพนม
ธาตุพนมโอ้ไกลนะ
ไปกลับไกลนะคะ
ไม่มาเช่าบ้านแม่คำใสเดือนละ2,000
อืม
เนี่ยน้ำไฟมีพร้อม
ยัง ไม่ค่อยสะดวกช่วงนี้
เออ
เนาะบอกเจ็บ
โอ้แถว
อยู่กับพี่อ๋อเนี่ย
ช่วงไหนแค่ละเส้นแขนนะกัปตัน
แถวเนี้ยเจ็บ
วันไหนอยากมาก็มานะ
อืม
นี่ปั้นขี้ไข่
เก็บขี้ใครแล้ว
คือน้องเขาต้องตื่นแต่ตีสี่ตีห้า
ขาย
อ๋อมันเป็นเอฟเฟกต์
ครับผม
อะไรนะอาทิตย์หนึ่งมันจะผัดเซลล์ครั้งหนึ่งใช่ไหม
นะเดินทางมาที่บ้านลุงเนาะ
ใช่
ก็อาจจะทำแบบตื่น
ใช่
ร่างกายเราอะอาทิตย์หนึ่งจะผัดเซลล์ครั้งหนึ่ง
แต่เช้ากลับบ้านก็เขาก็จะเดินทาง5 ทุ่ม คือเลิกงานก็บางทีก็ 5 โมงเย็น6
แถวเนี้ยจะเจ็บ
โมงเย็นเนาะ
แถวนี้เจ็บ
ใช่เกิดจากการทำงานนั่นแหละ
5โมงเย็น 6 โมงเย็นอาจจะแบบ
ไม่มีอะไรเกิดจากการ
ยกนัดยก
ถึงบ้านนอน2-3
ทำงาน
ทุ่มประมาณเนี้ยฮะ
ทำงานเขาไปตีตะปู
แถวนี้แหละเจ็บ
ถึงบ้าน 2-3 ทุ่มอาบน้ำกินข้าวก็ทำการบ้านต่อนะฮะกว่าจะนอนก็ดึกอยู่
ตีตะปูบ้านสายบุญนะคะ เจ็บเกิดจากการทำงานเฉยๆค่ะเมื่อย
นะคือการบ้านที่นี่อย่าเข้าใจผิดนะครับคือเขาต้องวางแผนงานว่าเขาจะมาถ่ายที่ไหนอะไรเงี้ยฮะถ่ายแบบไหนทำคอนเทนต์ยังไงต้องวางแผนล่วงหน้านะครับ
เกิดจากการ
บ้านยังมัน
ไปทำคอนเทนต์ที่บ้านสายบุญมา
พรุ่งนี้จะไปทำคอนเทนต์ที่ไหนนี่คือการบ้านคือการวางแผนเนาะ
แต่แม่หมอให้โชคถูกนะเมื่อวานนี้น่ะ
ใช่ไหม
นะครับ
แม่หมอแก้วให้ถูกนะ FC มันบอก
แถวนี้เจ็บ
ต
มันออกแล้วบอกออกแล้วฮานอย
อนนี้ก็ ลองดูน้ำมันมานาของแอดนะครับ
เขาถูกฮานอย 15
สเปรย์แก้ปวดเมื่อยนะครับลองดูว่าจะเป็นยังไง
เขาทำงานเขาก็ทำงานเมื่อยทำงานเมื่อยเฉยค่ะ
แต่ดีขึ้นแล้วเนาะดีขึ้นแล้วเนาะ ดีขึ้นแล้วนะครับ
ใช้แขน
เห็น
ดูแล้วทำงานเมื่อยทำงาน เมื่อยจากการทำงานเฉยๆ
พี่หนูนานี่เป็นหมอนวดหรือเปล่าคะเคยนวดหรือเปล่า
นาเป็นหมอนวดค่ะ
เหรอ
เป็นหมอนวดโดยอาชีพเลย
โอ้โห
อืม
ถ้าพี่นวดในคิดชั่วโมงเท่าไหร่คะ
ถ้าพี่นวดตอนนี้ไม่ได้นวดแล้วอยู่โควิดเนาะ
ไม่ถ้าเกิดจะนวดให้ชาวบ้านทีนี้มีคนปวดแข้งปวดขาสมมติว่า
เหรอ ดูแลกันได้ค่ะ
ปวดเนื้อปวดตัวนะ
แล้วแต่ศรัทธานะ
แล้วแต่ศรัทธา เพราะว่าอยากให้แม่นวดอยู่นะ
อืม
แล้วแต่ศรัทธาถ้าจะว่านวดเดี๋ยวจะเป็นประเด็นเดี๋ยวเขาจะมาหาสืบถาม
กุบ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  จะเป็นประเด็น
เดี๋ยวเขาจะมาหา
เนาะ
เออคุณหมอนวดนะ
อันนี้คือนวด แก้อาการเฉยพอดี
ถ้าอยากนวดก็ให้ไปเพื่อนให้นวดให้ผ่อนคลาย
เมื่อยแขน
มดบำบัดบดีเขาเมื่อยแขนเนาะ
เฉยนวดให้ซื่อๆเนาะ
เขา
เมื่อยแขนทำงานไปตีตะปูบ้านสายบุญมา
เออ เออ ดีขึ้นไหมกัปตัน
ดีขึ้นครับ
เบาขึ้นเนาะ
ได้สเปรย์
หายใจโล่งๆยัง
โล่งครับ
ได้สเปรย์คุณมานามาด้วย
จริงๆเนี่ยไม่ควรใส่ผ้าปิดปากเพราะว่าบางที
โอ้สเปรย์มานานี่สุดยอดจริงๆ
เรา
หายใจ
หายใจเราไม่สบายอยู่ไง
ครับ
บางทีออกซิเจนอยากให้เข้าไปเยอะในร่างกาย
วันนี้สเปรย์มานาจะแก้ตัวได้ก็ตอนนี้แหละครับ หลังจากที่
เออ
<laughs> หลังจากที่โดนถล่มไปรอบหนึ่งแล้ว
เอาปล่อยออกมือแล้วนะ คลายออกมือแล้ว ใช้มือเยอะใช่ไหม
ครับผม
กัปตันลงพุง
ไหนไม่มีพุงครับ มีแต่ซิกแพคเฉย
เขาเมื่อยแขนค่ะเขาเมื่อยแขน
One pack one pack
มันก็เลยเมื่อยไปถึงอก
zero pack
ใช้แขนเยอะมือ
เดี๋ยวดีขึ้นเดี๋ยวดีขึ้น
กัปตัน
แขนเอื้อมมือเยอะ
ปวดแขนสะพันค่ะ
จะขอจบคลิปลง
เพียงเท่านี้นะ
ก็จะไปเก็บไปถึงหน้าอกแล้วไปถึงหน้าอกได้นะคะไม่ใช่เป็นหัวใจเดาะนะคะ
โอ้บ่แมน
หัวใจไม่ได้เดาะหัวใจปกติอยู่
หัวใจไม่โดจะโดได้ยังไงเพราะว่าเพื่อนก็อยู่กับอันภรรยาเพื่อนอยู่ บ่แม่นคนอกหักจะหัวใจโด
เดี๋ยวพี่ดูตรงนี้อีกทีนึง
ๆครับผม
พี่หยิบออกเด้อ
จานเอา
ดูตรงที่
สงสัยมีเอฟเฟกต์อยู่ตรงนี้ด้วย
จานใจดีวัน คือควักมือวับวับ
ล้างที่แขนเราจะถ่ายไปเอง เห็นไหมเก็บใช่ไหม
ครับ
นี่ครับสเปรย์ที่ใช้สเปรย์มานานะครับของแอปเองนะฮะ
เอา
นี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ
โฆษณาขนาดวะ
เห็นไหม
นานกัน
สเปรย์มานา
เอ้เนาะ
สเปรย์พี่มานานะครับนะ
หมอนวดหนูนา
ใช้ดีครับใช้
แก้ตัวได้ก็คราวนี้ละ
สเปรย์มานาหมอนวดหนูนาด้วย
สเปรย์มานะ
แต่ว่าไม่รับนวดเนาะเพราะว่า โรคระบาดเยอะอยู่เนาะ
เราก็ต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับช่วงนี้ก็ให้กัปตันเป็นพรีเซนเตอร์
หลังจากมีวิกฤตไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
หลังจากลุงมนเผาแบบไม่เหลือชิ้นดีนะฮะ ตอนนี้ก็คงจะ
ลุงมนเผาซะ
น้องเมื่อยแขนนะคะไม่มีอะไรน้องเมื่อยแขนเฉยๆน้องไปทำงานมาน้องเมื่อยแขน
ไม่มีชิ้นดีเลย กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสเปรย์มานา
สเปรย์มานา ผ่อนคลายไปก่อนเนาะเดี๋ยวก็ดีขึ้น
วันนี้ได้ช่วยเหลือ กัปตันเลยนะครับ
ครับ
คุณมานาก็เป็นหมอนวดใช่ไหม
งานนี้ต้องยกความดีให้กับมา
ถึงได้มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง
สเปรย์มานานะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
มานาก็เป็นหมอบำบัด
ไม่ได้เป็นครับผม ก็ไม่นวดหรอกครับก็อาศัยว่า ฉีดๆแล้วก็ทาๆแบบพี่แหละฮะ
ถ้าถูๆใช่ไหม
ใช่ๆให้ยาซึมเข้าไปประมาณนั้นแหละ ดีไม่ดีไม่รู้ครับแต่ว่าทุกคนบอกว่าทาสเปรย์แล้วก็ดี
เอาไลฟ์เป็น
เลือด
ขึ้นนะครับ
คลิปเอาเนาะ10 นาทีเนาะ
วิ่งแล้วนะ นี่ พอแล้วค่ะโอเค
10 นาทีแล้วลงเนาะ
โละพอแล้วนี่โอเคแล้ว ปล่อยให้ยาซึมแล้วจะปวดเมื่อยตรงนี้ใช่ไหมเส้นนี้
ครับผม
เส้นนี้มาจากนั้น
ใช่เส้นนี้มันจะยาวอันนี้เลย
นี่มานี่มันจะมาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้ ใช้มือ กันไป
เขาบอกว่า รถสี่ประตูของลุงผ่านแล้วค่ะ
อืม
โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวส่งมอบรถ
ค่ะโอเคพัก
นี้ใช่ไหม
ครับผม
ผ่อนนะ
เบา
ขอบคุณมากครับ
ลุงป้าจะได้รถคันใหม่แล้วยาย
ครับเบาขึ้นไหมกัปตัน
ค่ะ
จำลอง
หายใจโล่งขึ้นแล้วเนาะ
โล่งขึ้นครับผม
ครับผมโอ้ขอบคุณสเปรย์มานานะครับผม
มีจกขี้ตะแลให้ก็โอเคอยู่แล้วนะ
ขอบคุณสเปรย์มานาของแอดมานานะฮะ
เอา เส้นตัวนี้แหละ
ใครอยากจกไหม
นะโอ้ใช้ดีนะฮะทุกคน
คุณมานาเอาไหมจกไหม
เดี๋ยวค่อยจะไปโจกตอนบ่ายเด้อบ้าน
ตัวนี้แหละ
อ่ะ
เจ้านะ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคนครับอ่ะน้องกัปตันเป็นอะไรวันนี้ก็อยู่ๆก็นั่งไลฟ์สดอยู่ดีก็ เจ็บหน้าอกขึ้นมาข้างขวา นะครับ
โอเคค่ะหายนะคะ
เจ็บขึ้นมาแป๊บๆนะฮะก็ตอนนี้ก็
ต้องมีค่าครูไหมครับ
ให้คุณหนูนานวดขึ้นนวดให้ก็ดี
ไม่มีค่ะไม่เป็นไร
อ
ขึ้นแล้วนะครับ
โอเคข่อบคุณมากครับ
า ที่เจ็บหน้าอก
ค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
นี่ยิงเป้เพิ่นจะมอบค่า